กระบะคันหนึ่งเป็นเหมือนกล่องที่สองคันจอดเมื่อกี้แต่ว่าสูงกว่า นี่ไอ้ป๋องไอ้สัตว์ทำหน้าเหมือนแขกแล้ว คงไปผสมพันธุ์กับแขกมานะ หรือมันชอบตูดแขก วิ่งออกมาจากตรงนี้คันหนึ่งแล้วมีรถเก๋งสีดำวิ่งมาจากทางเนี้ยวิ่งมาจากทางไปทางนี้เป็นประตูน้ำคลองบางน้อยไปวัดใหญ่อะ ไอ้ทางนี้ไปบ้านยายหล่อ บ้านยายหล่อที่ไปสุด เป็นปากคลองบางพลับแล้วมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะ สะพานข้ามไปฝั่งบ้านเล้าไก่อะ เขาว่ายายแดงยายสิริเนี่ยมาหลบอยู่ตรงบ้านยายทองหล่อ ทองหล่อเมียทิศพรนะ ทีนี้ว่า ทีนี้ 4ขอไข่พอพาน78 7875กทมครับ ทีนี้ว่า ไอ ผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ทำโพสต์ไม่ได้ทำอะไรแต่เดินมาเจอพอดีเลย เห็นรถวิ่งมาคันผมยังพูดกับไอ้พวกนี้เลยบอกว่าพอรถแบบนี้วิ่งมาแล้วเราจะต้องถ่ายรูปแล้วทึกทักไปว่าเขามีเหตุเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่อะไร <laughs> มันเป็นเรื่องลำบากนะในยุค ปีอย่างไรของเมืองเนี่ย ก็เอาเป็นว่าเห็นรถวิ่งมาสองคันกันแล้วกัน รถกล่องสีขาววิ่งออกมาจากข้างในแล้วรถเก๋งสีดำวิ่งมาจากทางด้านนี้ ไปไล่ตาม ครับโอเค